อันนี้ทดสอบมิตซูบิชินะครับรถตู้อบข้าวนะครับ burner น้ำมันดีเซลนะครับผม ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตอนนี้นะ อุณหภูมิ สามสิบสอง มันขึ้นได้ไงวะเนี่ย burner อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่ง หนึ่งตันนะครับ เป็นไส้กลาง เดี๋ยวจะยกตัว burner ตัวนี้นะครับ หัวฉีดสองหัวนะครับ เข้าไปไส้นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวยกไส้ที่ test หัวก่อนนะครับ ร้อนอยู่ ร้อนเหมือนกันนะครับ โอเค แรงดีนะครับผม ไฟมาปุ๊บวับวับเลยครับ อันนี้เป็นหัวอบน้ำมันดีเซลนะครับผม ตัวนี้เป็นของมิตซูบิชินะครับ มี memory ให้ด้วยนะครับ อุณหภูมิมีไล่มานะครับ มีเครื่องวัดความชื้น มีปริมาณนะครับ มีการไหลเวียนนะครับ มี memory ให้ด้วยนะครับสามอันนะครับผมนะ โอเค เราหยุดแค่นี้ก่อน cool down ก่อน เรา cool down ได้นะครับ เซตเสร็จแล้วนะครับ ร้อนเชียวนะฮะ โอเค มีเซ็นเซอร์แสงให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์แสงไฟนะครับ ทดสอบว่าอุปกรณ์มีไฟติดหรือเปล่า ถ้าไม่ติดก็จะตัดระบบน้ำมันนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย